อับราฮัมมีลูกชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าอิสอัค เขามีลูกชายและลูกชายของเขาก็มีลูกชาย ในรุ่นที่สี่นั้นเกิดการกันดารอาหารอย่างหนักไปทั่วพื้นแผ่นดิน เว้นเสียแต่ว่าพระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมทุกอย่าง ได้เตรียมอาหารไว้ในแผ่นดินอียิปต์แล้ว พวกเขาทั้งหมดเจ็ดสิบคน จึงได้ย้ายถิ่นฐานไปที่แผ่นดินอียิปต์ พวกเขาใช้เวลาอยู่ที่นั่นเป็นเวลาหลายร้อยปี จำนวนของพวกเขาเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จนเกิดเป็นชนชาติอิสราเอล กษัตริย์ของอียิปต์เห็นดังนั้นจึงเริ่มกลัวเนื่องด้วยจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นอย่างรวดเร็ว กษัตริย์ฟาโรห์จึงสั่งให้ชนชาติอิสราเอลนั้นตกเป็นทาสและทุกข์ยากลำบาก ชาวชนชาติอิสราเอล จึงเริ่มเรียกร้องหาพระเจ้า แล้วก็บอกพระเจ้าว่า หากพระเจ้ายังจำเราได้ ได้โปรดช่วยเราด้วย คำสัญญา ที่พระองค์ได้ให้กับอับราฮัมอยู่ที่ไหน ตอนนั้นพระเจ้าได้จัดเตรียมโมเสสไว้เรียบร้อยแล้ว พระเจ้าได้ตรัสกับโมเสสว่า จงไปหาฟาโรห์และพูดกับเขาว่าพระเจ้าของชนชาติอิสราเอลตรัสว่า จงปล่อยคนของเราไป แต่กษัตริย์ฟาโรห์ก็จึงถามโมเสสต่อไปว่า แล้วพระเจ้าของเจ้าคือใคร และทำไมเราต้องฟังเขาด้วย เขาก็ไม่ได้ปล่อยชนชาติอิสราเอลไป หลังจากนั้นพระเจ้าได้ส่ง ภัยพิบัติต่างๆเข้ามาในเมืองของอียิปต์ แต่ละครั้งนั้นก็รุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ และแต่ละครั้งที่ผ่านมา กษัตริย์ฟาโรห์ก็จะเรียกโมเสสเข้าพบ แล้วก็บอกว่าให้อธิษฐานต่อพระเจ้าของเจ้า และให้กำจัดภัยพิบัตินั้นออกไป ถ้ากำจัดได้แล้วเราจะปล่อยชนชาติของอิสราเอลให้เป็นอิสระ แต่ครั้งแล้วครั้งเล่าจนถึงครั้งที่หก กษัตริย์ฟาโรห์ก็ยังไม่ยอมปล่อยชนชาติอิสราเอลไป และครั้งนี้เราจะมาพูดกันถึงภัยพิบัติครั้งที่เจ็ดนะครับ และนี่คือเรื่องราวในพระคัมภีร์ พระเจ้าตรัสกับโมเสสว่า จงลุกไปแต่เช้าไปหากษัตริย์ฟาโรห์และตรัสกับเขาว่า พระเจ้าของชนชาติอิสราเอลตรัสว่าจงปล่อยคนของเราไป ให้เขา ไปนมัสการเรา คราวนี้เราจะส่งภัยพิบัติต่างๆเข้ามาในเมืองอียิปต์มาถึงเจ้าและคนของเจ้า เราสามารถประหารเจ้าได้ เราสามารถขจัดเจ้าไปจากแผ่นดินนี้ได้ แต่เราจะไม่ทำแบบนั้น เพราะเราอยากจะให้เจ้าเห็นถึงฤทธานุภาพของเรา และชื่อของเรานามของเรา จะได้เลื่องลือไปทั่วโลก ครั้งนี้เราจะส่งลูกเห็บ ภัยพิบัติลูกเห็บเข้ามาที่เมืองอียิปต์ จะเป็นลูกเห็บที่รุนแรงมากที่สุดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในเมืองอียิปต์ เพราะฉะนั้น จงต้อนสัตว์ และทุกอย่างให้เข้ามาอยู่ในที่กำบัง ข้าราชการของฟาโรห์ได้ยินดังนั้น คนที่เกรงกลัว ต่อพระคำของพระเจ้าก็ได้นำสัตว์และทาสของเขาเข้ามาหลบอยู่ในที่กำบัง ส่วนคนที่ไม่เชื่อ เขาก็ไม่สนใจ ปล่อยให้ทาสและสัตว์อยู่กลางทุ่งนา พระเจ้าได้ตรัสกับโมเสสว่าจงยื่นมือออกไปบนท้องฟ้า เพื่อที่ลูกเห็บจะได้ตกลงมา โมเสสยื่นไม้เท้าของเขาขึ้นไปบนท้องฟ้า และพระเจ้าก็ทรงบันดาลลูกเห็บ ฟ้าร้องและฟ้าแลบลงมา ทั่วพื้นแผ่นดินอียิปต์ เหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนทุกอย่างพังพินาศไปหมด ไม่ว่าจะเป็นคน หรือสัตว์ และพืชผักทุกชนิด เว้นเสียแต่ว่าแผ่นดินโกเชน ซึ่งเป็นแผ่นดินที่ชนชาติอิสราเอลอยู่นั้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย พอกษัตริย์ฟาโรห์ได้เห็นดังนั้น เขาจึงเรียกโมเสสเข้ามาพบ และตรัสกับเขาว่า ครั้งนี้เราทำบาป พระเจ้าของเจ้าเป็นฝ่ายถูก เราและคนของเราเป็นฝ่ายผิด เราจะยอมปล่อยเจ้าไป เราจะไม่กักตัวเจ้าไว้อีก และนี่เป็นเรื่องราวของพระคัมภีร์ในวันนี้นะครับ